ในช่วงแรกนี้พวกเราทีมงานศรสุพรรณโชว์ขออนุญาตนำเสนองานเพลงช้ากันสักหนึ่งช่วงนะครับเพื่อเป็นการขับกล่อมพี่น้องแล้วก็รอให้พี่น้องได้ร่วมไปทำบุญกันก่อนแล้วมานั่งชมกันตรงนี้ครับเริ่มกันจากนักร้องสาวประจำทีมงานที่มีชื่อว่าอ้อมใจศรสุพรรณครับกับงานเพลงนี้นางฟ้าตาน้ำผึ้งครับ
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพันที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุรา ต้องตาติดถึง ตากอมแอวกลึงคิดถึงแต่ตา วันหวาน หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวสานหวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวานซาบซึ้งสวงมานช่างหวาน จับใจ สวรรค์ของส่องลงมาให้เจอหรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตาหรือนางฟ้าลงมาจากได้ แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพาไว้วันทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขันคงมี สักวันจะมันมาจ้อง มองตา กราบสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ สวรรค์ของส่องลงมา เจอ หรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตาหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพาไว้วันทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมี สักวันจะมันมาส่อง มองตา ผูกรักร่วมตนมาสร้างกุศลร่วมกัน คงมี สักวันจะมัน มาจ้อง มองตา
ไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปมอบเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังแรงใจ
ขอบพระคุณค่ะ
กับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนี่คือศิลปินสาวในทีมงานของศรสุพรรณโชว์ครับกับน้องอ้อมใจศรสุพรรณผ่านพ้นกันไปท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติที่เคารพรักครับช่วงเวลาความสุขความบันเทิงต่อจากนี้ไปขออนุญาตนำเสนอและรับใช้กับอีกหนึ่งศิลปินหนุ่มในทีมงานของศรสุพรรณโชว์ครับกับงานเพลงที่มีชื่อว่าคืนพี่คอยปรบมือดังๆต้อนรับกับพี่ใหญ่วาเลนไทน์ศรสุพรรณครับ บรรยากาศในช่วงแรกรับใช้และนำเสนอกับบรรยากาศของงานเพลงทันลูกทุ่งช้าๆอันส่งคุณค่ากับพวกเราทีมงานศรสุพรรณโชว์ครับ
ฟังน้ำเมื่อยามคืนเพ็ญแสงเดือนจึงดูสวยเด่น ยามมองเห็น เย็นตา คืนนั้นมีคืนนี้ไม่มา ชมพระจันทร์แสงจ้าสาดมาลำน้ำสีทอง คำนี้ไม่มีเธอมาฉันคอยเธอที่ตีนท่าคอยมองหา ริมคลอง ดาวล้อมเดือนมีเพื่อนกายกองเย็นสายลมพัดลมเมื่อมองใจหายไม่มา โหดร้ายหัวใจดำจัง ทิ้งเราให้คอยเฝ้าฟัง ลืมมนต์คลังจันทรา คืนนี้คอยเดินคอยจากลาแม้เงาก็ไม่เห็นมาอนิจจาคืนนี้ ที่คอย สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านเจ้าภาพที่น่ารักครับผมขอบคุณมากๆครับผม ถ่ายระวังปีกกันด้วย เมื่อกี้กูโดนมาแล้วเที่ยวนึง ขอบคุณมากครับ คำนี้ไม่มีเธอมาฉันคอยเธอที่ตีนท่า คอยมองหา ริมคลอง ดาวล้อมเดือนมีเพื่อนกายกอง เย็นสายลมพัดล่องเมื่อมองใจหายไม่มา โหดร้ายหัวใจดำจัง ทิ้งเราให้คอยเฝ้าฟัง ลืมมันครั้งจันทรา คืนนี้คอยเดือนคล้อยจากลาแม้เงาก็ไม่เห็นมา อนิจจา คืนนี้ ที่คอย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังแรงใจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็ เข่าก็ไม่ค่อยดีเต้นเยอะไปหน่อยนะ
อ่าฮะ
ต้องบอกหัวเข่าไว้ ก็เสียงก็แหบแห้งไปบ้างตามกาลเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้ศรสุพรรณโชว์ของเรามีงานเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครับผม
โอ้โหมีสี่เวลาเร็วในวันเดียว
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาเลยครับ
อ่าฮะ สี่เวลา
เหมือนกินยาแก้ไข้เลยครับผม
ไอเราก็นึกว่ามีงาน
ยินดีต้อนรับครับสำหรับพี่น้องทุกท่านครับผมแล้วก็แม่ๆของน้องรีโอนะครับส่วนพวกเรานี้มาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็มีพี่ชายพี่สาวนะครับหลายๆท่านมาทักทายกันตรงนี้นะครับพี่น้อยนาก็มาเมื่อกี้นี้มาทักทายกันนะครับแล้วก็ อะไรนะ ท่านประธานสิริโชคสอนสุพรรณ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นหัวหน้าวงเรา
ไล่ไล่ไล่คนที่ออกมาได้ไหมครับ
ทำไมฮะ
ผมดูแล้วขัดลูกกระตายยังไงไม่รู้ อ๋อเป็นประธานใช่ไหม
เป็นประธาน
ถึงว่าท่านประธานขอบคุณท่านประธานสิริโชคด้วย
ครับ
นะครับนี่แล้วก็ท่านประธานตบมือให้กับท่านเจ้าภาพที่น่ารักของเราด้วยครับที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับผม
ครับ
นะครับมีพี่ชายที่ก็มาทักทายเมื่อกี้นะครับ เรามีเรามีเฮียเฮียถึงสองเฮียด้วยกันนะ
อ่าฮะ
มาอยู่ตรงนี้ดำเนินนี่เรามี เฮียตี เฮียตีใหญ่ดำเนินหนึ่งท่านแล้วก็พี่น้อยนานะครับเราอยู่ทางนครปฐมหรือว่าเราเรามาตรงนี้ไม่รู้พี่ชายเรามาหรือเปล่าคือเฮียตีไร้พ่ายนะครับยังไงมาไม่มาเราไม่รู้แต่ว่าเราคิดถึงพี่ชายเราเสมอนะครับอ่ะช่วง